DR ต่อจากคู่มือเพราะฉะนั้นมันจะเป็นซีรีส์ฮะจะเป็นซีรีส์นะเพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้เดี๋ยวดูได้นะฮะ อันนี้คือกระบวนการ หยาบๆว่า วีบา ซึ่งผมก็อยากจะเรียนว่า กระบวนการนี้นะฮะท่านศาสตราจารย์ดร.ยงเนี่ยเป็นต้นคิด ที่จะเอามาใช้ กับพวกเรา แล้วต้องเรียนว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทย เพราะว่าอาจารย์มาใช้ที่มสธ.มาใช้ที่ ABAC มาใช้ที่มหาลัยบางแห่งแต่ว่าเป็นสาขาอื่นเพราะฉะนั้นผมก็คุยอย่างเต็มปากว่า วีว่าศาสตราจารย์ดร.Chaiyong Brahmawong ซึ่งเป็น ถือขออนุญาตว่าเป็นเจ้าพ่อเรื่องของ innovation ซึ่งมันจะนำไปสู่นะดุษฎีพล ทำให้ไม่ยาก หลักสูตรปริญญาเอกนะฮะ เราเรียนกัน3ปีแต่3ปีไม่อยากจะจบร่องรอยของโน้ตที่1นะฮะ ผมคิดว่า บางคนอาจจะใช้เวลาประมาณนะ2ปีครึ่งหรือกว่าๆนิดหน่อยไม่ถึง3ปี แต่จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่ว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหนหัวไวใจสู้ รอดูทีท่าหรือเบิ่งตาลังเลอันนี้ก็เห็นภาพนะหยาบๆทั้งหมดนี้นะฮะสิ่งต่างๆที่เป็นอุปกรณ์ เป็นกลไก เราก็เอามาช่วยกันคิดช่วยกันแชร์ประสบการณ์ มันจะเป็นในเรื่องของวิชาการ ในทางบริหาร เป็นเรื่องของการ